One Law Talk ในหมวดความรู้เรื่องธรรมนูญครอบครัว จบไป สิบเจ็ด ตอนจาก ยี่สิบ ตอนนะครับ ในตอนที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี้ก็จะเป็นตอนที่ต่อเนื่อง แล้วก็จะ จบใน One Law Talk หมวดความรู้เรื่องธรรมนูญครอบครัว ก็จะไป พูดเรื่องอื่นนะครับ ที่อาจจะใกล้เคียงกันนะครับ ขอประเมินก่อนนะครับว่าความสนใจเป็นยังไง แล้วก็อาจจะมี งานสัมมนาหรืองานบรรยายทำ in-house training ให้กับ บางบริษัทนะที่เขาสนใจแล้วมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ ผมก็จะนำมาวิเคราะห์ ให้ฟังเป็นตอนๆย่อยๆใน One Law Talk นี่แหละครับนะครับ ใน One Law Talk ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธรรมนูญครอบครัวนะครับ ก็เข้ามาสู่ตอนที่ สิบแปด แล้วจาก ยี่สิบ ตอนนะครับ ก็เชื่อมโยงครับ ตอนนี้เชื่อมโยงแล้วว่าเมื่อธรรมนูญครอบครัวท่านทำเนี่ยท่านต้อง connect ให้ได้ แล้ว connect connect อะไร แน่นอนต้องเชื่อมโยงคนในกงสี เชื่อมโยงธุรกิจกงสี ยังไม่พอท่านต้องไปเชื่อมโยงสิ่งที่ เป็นเรื่องกฎหมาย กฎหมายมีตั้งเป็นสิบเรื่องนะครับ ผมเริ่มต้นก่อนว่าเอ่อพอเราพูดถึงคนในครอบครัวก็มีกฎหมายครอบครัว กฎหมายเกี่ยวข้องกับคู่สมรส จดทะเบียนไม่จดทะเบียน สินส่วนตัวสินสมรสนี่แหละครับอยู่ในธรรมนูญครอบครัวนะครับ ที่จะพูดกันว่าเออจะจดทะเบียนหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เอากฎหมายไปรองรับเรื่องพวกนี้ ถึงเวลาท่านทำธรรมนูญครอบครัวท่านสร้างกฎกงสี ท่านก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง เพราะว่าไม่ได้มีกฎหมายรองรับเป็นพื้นฐานเลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูก การรับบุตรบุญธรรมนี่อยู่ในกลุ่มนี้เลยนะครับ ถัดมาเรื่องของกฎหมายธุรกิจต้องเชื่อมโยงให้ได้นะฮะเพราะว่าเราใช้ธรรมนูญครอบครัวเป็นเสมือนซอฟต์แวร์หรือเป็นวัคซีน ที่ฉีดไว้ป้องกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เอากฎหมายไปเป็นมีดผ่าตัดตัดพ่อตัดแม่ตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดลูกไม่ใช่นะครับ กฎหมายสำคัญอีกตัวหนึ่งคือกฎหมายบริษัท ก็เป็นเรื่องหุ้นเป็นเรื่องเงินปันผลเป็นเรื่องตำแหน่งกรรมการเป็นเรื่องผู้บริหารเป็นเรื่องการจ้างงานผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย ไปโยงเรื่องบัญชี ไปโยงเรื่องภาษีโอ้โหเฉพาะกฎหมายอย่างเดียวนะครับนะมีหลายเรื่องนะนะครับ มาเรื่องทรัพย์สิน ในธรรมนูญครอบครัวก็มักจะกำหนดกันไว้ว่าเออหุ้นกงสีที่ดินกงสีต้องระวังนะอย่าให้คนอื่นมา ครอบครองหรือเทคโอเวอร์ไปทำยังไง ไม่ให้หลุดไปถึงมือคนอื่นนะครับ ทรัพย์สินก็มีกฎหมายทรัพย์สิน เจ้าของเดี่ยวเจ้าของร่วมใส่ชื่อในโฉนดที่ดินเอ๊ะ จะทำอย่างไรเพราะว่าเราให้คนอื่นเขาใส่แทนชื่อแทนไว้หรือไปฝากคนอื่นไว้ ถึงเวลาเขาไม่คืนทำยังไงนะครับ ไปโยงเรื่องกฎหมายมรดก ไปโยงเรื่องภาษีมรดกไปโยงเรื่องภาษีการให้นี่คือในธรรมนูญครอบครัวจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องแบบนี้ แล้วใช้ ธรรมนูญครอบครัวบวกกับกฎหมายและเชื่อมโยงภาษีในเชิงป้องกัน ไม่ใช่ในเชิงแก้ไขเยียวยาเพราะยากจะแก้ไขเยียวยาแล้วเวลาท่านมีปัญหาใน กงสีเนี่ย ท่านมีแต่ cost นะครับโอ้มีสี่ cost นะลองฟังดูดีๆนะครับจริงๆผม พูดออกสื่อไปหลายครั้งแล้วแล้วก็มีในงานสัมมนาในสไลด์หลายครั้งนะครับ มีคนมาเรียนเนี่ยผมว่าตอนนี้ถึงตอนนี้นะฮะที่ที่งานสัมมนาเนี่ยก็หลายร้อยคน ไม่นับที่พูดให้กับบริษัทประกันตัวแทนประกันธนาคารลูกค้าธนาคารอะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่าต้องเป็นหลายพันคนนะครับ cost หนึ่งเรื่องเงิน จ้างทนายแน่นอนจ้างที่ปรึกษาแน่นอน cost สองเรื่องเวลา นะครับเรื่องเวลาที่ท่านไม่ได้ทำอย่างอื่นนะท่านต้องมาวุ่นวายกับการทะเลาะกันเนี่ยนะครับ คอร์สที่สามก็คือต้นทุนเรื่องโอกาสท่านเสียโอกาสไปแล้วนะครับ คอร์สที่สี่เรื่องความสัมพันธ์ สัมพันธภาพหายไปนะครับแต่ท่านมัวทะเลาะกันนะท่านมาคบหากันใหม่พี่น้องสายเลือดเดียวกันมันยากแล้วมันดูแล้วมันไม่ค่อยสนิทแล้วนะครับสี่คอร์สครับ ถ้าท่านใช้กฎหมายหรือไม่ทำธรรมนูญในเชิงที่เป็นเชิงป้องกันและท่านไปแก้ปัญหาเนี่ยแก้ไม่ได้แก้ยากด้วยซ้ำก็จะมี cost นะครับนี่คือ ธรรมนูญครอบครัวเนี่ยจะต้องไปเชื่อมโยง กฎหมายเชื่อมโยงภาษีนะครับเพราะงั้นเวลาท่านเห็นภาพเนี่ยท่านจะเห็นว่าจะต้องมีการ connect แล้วเวลา connect จะต้องอยู่บนพื้นฐาน care share fair square care คือใส่ใจ ซึ่งกันและกันในสมาชิกครอบครัว share คือแบ่งปันทั้งสุขและทุกข์ fair คือเป็นธรรม square คือสูงสุดขึ้นสู่สามัญเตรียมส่งมอบ อย่าไปหวง ตายไปก็เอาไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นธรรมนูญครอบครัวที่จะใช้งานให้ได้จริงๆถ้าไม่มีกฎหมายรองรับอยู่ถ้าไม่มีการวางแผนภาษีเนี่ยพลาดอย่างนั้นแล้วมีปัญหาด้วย มีปัญหา อันนี้คำถามคือไปเชื่อมโยงเอกสารกฎหมาย อะไรบ้าง เรื่องบันทึกการถือครองทรัพย์กงสีก็แยกสิครับที่ดินเงินทรัพย์กงสีต่างๆพอไปรวมกันแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับมีคนเข้าใจผิดเอาไปรวมเป็นก้อนเดียวกันเวลาแตกแตกหมดเลยทั้งทั้งตะกร้าเลยนะครับ สัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น ธุรกิจครอบครัวต้องทำ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยท่านไปใส่อะไรในข้อบังคับตามกฎหมายบริษัทนายทะเบียนกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ไม่ยอมรับให้จดทะเบียนอีกนะครับเพราะเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องบริษัทนะครับ ไปโยงเรื่องสัญญาก่อนสมรส Prenuptial Contract ซึ่งอยู่ในกฎหมายครอบครัว ไปโยงสัญญาระหว่างสมรส Post Nuptial Contract ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ในเชิงทรัพย์สินของสามีภรรยานะครับนี่เรายังไม่พูดสมรสเท่าเทียมนะซึ่งกฎหมายเพิ่งจะออกมาใหม่ แต่กฎหมายออกมาใหม่ยังต้องไปเปลี่ยนโครงสร้างของกฎหมายครอบครัวกฎหมายมรดกด้วยนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ย โครงสร้างกฎหมายครอบครัวกฎหมายมรดกเนี่ย ใช้เรื่องชายหญิง แต่พอสมรสเท่าเทียมปั๊บเอ๊เป็นเพศเดียวกัน ก็ต้องไปเปลี่ยนโครงสร้างกฎหมายหลายตัวนะเท่าที่เห็นในสภาเขาสื่อสารกันเนี่ย รัฐสภาเนี่ย ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องร่วมสิบ สิบประเภทนะสิบประเภทนะถัดไปเรื่องพินัยกรรม ถ้าเป็น trust ถ้าไปตั้ง trust ต่างประเทศก็ต้องมี trust deed สัญญาก่อตั้ง trust นะครับ เอกสารทางบัญชี บัญชีกงสีประกันมีไหม ผมแนะนำให้ทำประกันอยู่แล้ว เพราะตัวผมเองก็เห็นความสำคัญของประกันชีวิตนะครับ ประกันภัยบ้านรถนะครับ ประกันภัยเดินทางก็ประกันนะครับ ประกันชีวิตนะครับ เห็นความสำคัญเพราะว่าเป็น asset เป็น protection คุ้มครอง เป็น succession เตรียมส่งมอบนะครับ หรือบางบ้านเขาบอกว่าเออเขาใช้มูลนิธินะเขาอยากจะทำพิพิธภัณฑ์นะ ฝรั่งเรียกว่า philanthropy นะครับคือเพื่อการกุศลเพื่อแบ่งปันให้กับสังคมและชุมชนคนอื่นนะครับ มูลนิธิก็เดี๋ยวจะจัดครั้งหนึ่งหรือสองสองสามครั้งเนี่ยนะครับ จะวิเคราะห์ให้ฟังครับว่ามูลนิธิในธุรกิจครอบครัวเขาทำยังไง มูลนิธิแบบเปิดแบบปิดครับแล้วก็มีมูลนิธิไหนบ้างที่ผมเปิดเผยชื่อได้แล้วกันเพราะมีข้อมูลที่ยื่นกระทรวงพาณิชย์ไปคืองบการเงินนะครับ มูลนิธิแบบไหนที่ใช้ในการวางแผนภาษี เพราะว่ากระทรวงการคลังกรมสรรพากรเนี่ยเขามีมูลนิธิที่ไปขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรการกุศลสาธารณะครับซึ่งนั้นก็มีประโยชน์ทางภาษีหรือบางบางครอบครัวก็บอกว่าขอเป็นมูลนิธิปิด ไม่รับบริจาคจากคนนอกแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องยกเว้นภาษีวางแผนภาษีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับใน One Law Talk ต่อจากนี้ไปนะครับตอนนี้ก็จบ One Law Talk ในตอนที่สิบแปดจากยี่สิบตอนเรื่องธรรมนูญครอบครัวนะฮะใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วใครที่ฟังมาแล้วติดตามหรือเบื่อที่จะฟังแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมจะมีหัวข้ออื่นๆสลับสับเปลี่ยนมานะครับบางทีอาจจะบทความ ที่เขียนให้กับตลาดหลักทรัพย์ก็เริ่มเยอะละนะครับอีก สองสาม บทความมาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นตอนๆนะครับบวกกับ งานสอนหนังสือเออ สอนหนังสือเป็นอาจารย์พิเศษส่วนใหญ่จะเป็นปริญญาโทด้านภาษีกับด้านกฎหมายธุรกิจเนี่ยนะฮะ จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเผื่อท่านสนใจจะเป็นประโยชน์มี case study เยอะเยอะเยอะแยะมากเป็นร้อยครับเป็นร้อยนะครับกดติดตาม One Law Talk ต่อไปครับขอบคุณครับ